ดูกล้องให้หน่อย
จะขึ้นแล้วนะ
นั่นโทรศัพท์ใครน่ะ
จะถ่ายคลิปแล้วนะเนี่ย
โอ้ย
เอาถ่ายได้หรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายได้แล้วไหม
จะมอบ
ผมตั้งนี้มันไม่ได้คุยอะไรแล้วนี่
นี่ค่ะ มาลุ้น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 
ยังไม่ได้ถ่ายคลิป
ใครเนาะ
มาอยู่กับผมที่โน่นแต่ตอนนี้มันได้ยินแล้ว
เออก็พอเถียงไปเถียงมานี่แหละ
นะครับ อันนี้นะครับเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
ของขวัญวันเกิดให้พ่อฟื้น
ก็บอกว่าพ่อฟื้นอยากได้โทรศัพท์
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วง
ดูดูกล้องให้ด้วยครับถ่ายกล้องให้ด้วย
เดี๋ยวขึ้นก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ก็อย่าเพิ่งรีบเลยมันอยู่ที่รอแป๊บนึง
อยู่ได้
รอแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตั้งกติกาใหม่
รอแป๊บหนึ่งนะคะ มอบโทรศัพท์ให้พ่อฟื้นเนาะ
ใช่มีคนพูดมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 ค่ะไปทอดสด
เราเราเราลงได้ไหม
เอ้าเผื่อใครอยากถ่ายนะครับใครอยากถ่ายมานะครับ
มามาพบกันตอนใกล้ค่
มาพบกันใกล้ค่ำเอาครับยังไม่ค่ำนะครับ
อ่ะมันได้แค่นี้เหรอเนี่ยสั้นๆเนี่ย
ไม่แค่นั้นก็ถึงบอกให้ถือไง ครับเห็นบอกพ่อฟื้นโทรศัพท์ไม่ดีนะครับโทรศัพท์ไม่ดี ไม่รู้ไปช่องไหนไม่รู้เห็นบอกว่าอยากได้โทรศัพท์อยู่เก็บเงินซื้อโทรศัพท์
ไม่ได้ไปช่องไหนมีอยู่ช่องบางช่องเอ่ย
ช่องบางช่องเอ่ยอ่าช่อง
บางช่องเอ่ยเกินเกิน
นะครับพอดีก็เลยก็เลยได้เข้าไปเข้าหูที่อเมริกา
เพราะว่าวันนั้นวันนั้นรู้อยู่ว่าคนใจดีอยู่ในช่อง
โทรมาหาผมเมื่อเช้าเมื่อวานอยากได้โทรศัพท์ให้พ่อฟื้นนะครับแล้วก็เอาวันเกิดไปเอาเค้กไปมอบให้วันเกิดแล้ว วันนี้ก็เลยนำนะครับโทรศัพท์พร้อมพร้อมเขาเรียกอะไรนะกล่องเนี่ย ของของอุปกรณ์แถมมานะครับ ไม่รู้เป็นอะไรลำโพงนะครับเป็นโทรศัพท์นะครับรุ่น Oppo Reno เจ็ดนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้ว
โอ้ใช่แล้วมอบให้มอบให้ปู่พื้นใช่ไหม
นั่งนี่หน่อยนั่งนี่หน่อย
ไปเออไปส่องไปส่องเอาเอาหันหน้ามาหันหน้ามาโอ้โห
เอาบาดอกอะไรชะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เอ่ยชื่อ
นะครับ
คุณอภัยแคลรี่นะครับ
ขอขอบคุณคุณ
อำไพแคลรี่
นะครับแคลรี่นะครับที่ได้มอบ
สั่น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 
เพราะว่าเครื่องเก่านะครับโหลดเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้นะครับก็ไม่ไม่ได้บ่นนะครับทำไปชั่วโมงไปถ่ายชั่วโมงไปถ่าย
จริงๆแล้วนะครับเขาเห็นความดีที่พ่อฟื้นทำนะครับช่วยโน่นนี่ถึงแม้จะอายุมากกว่าเขาแต่ไม่เห็นเคยบ่นเหนื่อยสักที ไปตอนไหนไปทำอะไรก็ไป ใช่ไหมครับเขาก็เลยเขาก็เลยมองเห็นตรงเนี้ยคือความ ความรักความจริงใจความเอื้อเฟื้อกับลูกๆและหลานทุกคนนะครับ ก็เลยอยากให้มีเหมือนเพื่อนเขา พ่อฟื้นอาจจะมีเงินอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นขวัญและกำลังใจนะครับที่ดีที่สุดนะครับ
ดีใจนะแม่
ขอมอบเป็นตัวแทนมอบให้เลย
ก็ขอบคุณคุณอนุวัฒน์ด้วยนะคะ
อ่าคุณเน่งใส่ให้นะนะครับ ให้คุณเน่งดูแลต่อนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดีใจกับพ่อฟื้นด้วยนะคะได้โทรศัพท์ใหม่
มูลค่าในเท่าไหร่นะครับเนี่ย
หมื่นสองพันเก้าร้อยครับ
โอ้โห ของอะไรคะยี่ห้ออะไรพี่
นะครับอย่า
พี่เมธพี่นาทียี่ห้ออะไรคะ
การงานการงานก็ขอให้
ยี่ห้ออะไรคะ
รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสุขภาพแข็งแรง
โอโป้โอโป้เจ็ด
นะครับ
รุ่นใหม่ล่าสุด
ทีนี้พันเขาเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ลงคลิป เร็วเร็วกว่าเพื่อนเลย
สบายมากแล้วล่ะ
โอ้มันสิเร็วกว่าผมแล้วบัดนี้
ดูกล้องครับดูกล้องเหมือนกันสู้นะเขาได้ครับ
คุณอำไพแคลรี่
ก็จะให้เมเดย์กับเอ่อเนง
ดีใจกับพ่อ
ทำให้นะคะ เพราะว่าไม่เคยมีเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เป็นลำโพงบลูทูธใช่ไหม
มือถือให้กับพ่อฟื้นใหม่นะฮะ ว่า หลังจากที่ไป
ก็ดีใจนะคะ
น้องอภัยแคลรี่นะครับ
นะคะคุณอำไพแคลรี่
เป็นเพียงแค่สะพานบุญ
เป็น
คลิปไป
คุณอนุวัฒน์เป็นสะพานบุญ
อัปโหลดคลิปไม่ได้เลย
นะคะ คุณพ่อ
คะ
ฟื้นนะคะ
แม่อย่าฝากไปลอยๆแม่ฝาก
ให้ให้หอมเหรอ
ใช่ค่ะ แม่ฝากลอยทุกวันเลย
จะไปแล้ว
หอมมานานแล้ว
หอมมานานแล้ว
เดี๋ยวอ่ะถ้าถ้านั้นก็ให้
ที่ชุมชนที่ชุมชน
เออไม่เอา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 
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ป้าคำใสเตี้ยเนาะ
เตี้ยเลยไม่ถึงนะคะ ขอบคุณ
คุณอำไพแคลรี่
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้
โอ้ ได้ Oppo
ไปแล้วเนาะ
คนคนเกิน
โอ้โห Oppo เจ็ดเลยเหรอ
ใช่
รุ่นใหม่
เฟิร์สเอามาแลกกันกับผมเลย
หอมลูกหอมหลานดีกว่านะคะวัยนี้ดูแลลูกหลาน
ผมถามดูเฉยผมยังไม่เคยถึงอายุหกสิบหกนาที
โปเจ็ดเลย
ผมก็เลยผมก็เลยอยากจะถาม ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเขาหอมมาทุกวันถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อนะคะอวยพรให้คุณลำไพเนาะ
อำไพอำไพ
อำไพอ่ะอ่ะก็
อำไพ
อำไพนะคะ
ซื้อโทรศัพท์ให้ใช่ไหมคะ
ก็สาธุสาธุนะคะ คุณอำไพผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ อนุวัฒน์เป็นสะพานบุญให้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณอำไพนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ครอบครัวของคุณอำไพ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักด้วยเทิน หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพท่านแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันด้วยเถิดตลอดปีตลอดไปด้วยนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดนะคะ
สาธุ
โอ้
ลองแกะดูไหม
แกะดู
แกะดูอยากดูค่ะอยากดู
ในนั้นหน้าจอมัน
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนี่เอาพี่รามันแกะหน่อยไหม
เออพี่ละวันลูกสาวกกแกะหน่อย
เป็นลูกสาวกกด้วยเนี่ยเป็นมานานหรือยัง
ก็เพิ่งเป็นค่ะ เพราะว่าเขาดื้อไม่ให้ทำงานไม่ให้ทำงานเขาก็ทำนะคะ
ก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับพ่อฟื้นนะคะได้โทรศัพท์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหลือแล้วนะคะ
มันจะได้รูดปื๊ดรูดปื๊ด
มีเค้กอยู่มีเค้กมันอยู่
จับดูที่จับดูที่
ขอขอจับเป็นบุญมือเค้กพี่ลองดูเค้กหน่อย
ดูกล้องดูกล้องใช้ได้ไหม
เค้กมันไหนมีอยู่นะเค้กยาง
โทรศัพท์ของพ่อ
เบาเนาะ
ดูหน้าหน้า
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นี่
โอ้โหดู
อย่าร้องไห้นะ โตแล้ว
อันนี้นะ อันนี้ว่าอะไรเนี่ย
โอ้โหราคาหมื่นสองนะฮะผมผมอายเลยนะของผมสี่พันห้าเองนะ
เจ้าน้ำร้อน
มีอะไรกัน
อ้าวพ่อพื้นหมอมือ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 นี่
นี่เป็นลำโพงบลูทูธ
เบาเบานะนี่ทีนี้พ่อฟื้นจัดเต็มนะวันละสามสิบคลิปนะฮะพี่น้อง
ดีมากดีมาก
นี่
พ่อฟื้นได้โทรศัพท์ใหม่บอก
ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดี
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ